สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดีย Channel กลับมาพบกันในช่วงเย็นๆนะครับ ทุกวันเลยนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนับสนุนรายการในช่วงนี้นะครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งช่องกดกับ subscribe กระดิ่งช่องนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ที่สอบถามเรื่องของเบอร์โทร เฮียเล็กนะครับ แล้วก็การเข้ากลุ่มแพะแกะเอราวัณนะครับ ส่วนหนึ่งที่พี่น้องสอบถามกันเข้ามา ก็ inbox มาทาง ผมจะตอบทางช่อง inbox ก็แล้วกันนะครับ ช่อง เฟซบุ๊กผมนะครับ กานต์ แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม นะครับ ผมจะตอบทางช่องนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ทางหมายเลขโทรศัพท์นี่ผมไม่ค่อยได้รับสายเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้ติดตามสายนะครับ อาจจะไม่สะดวกสำหรับการติดต่อทางสายโทรศัพท์นะครับ ทาง inbox ทางช่อง เฟซบุ๊กนะครับ กานต์ แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็ม สำหรับพี่น้องที่สอบถามทาง inbox นะครับ แพะนมเมืองเลยก็ได้นะครับ Facebook นะครับ แพะนมเมืองเลยก็ได้ นะครับ ขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้าไปกดติดตามให้นะครับ กดติดตามเพจให้นะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยครับ ขอบคุณมากๆเลย พี่น้องที่สอบถาม แพะนมนะครับ ตอนนี้นะครับผมเปิด สำหรับแพะนมท่านที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะนมนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ แพะนม สายทอกเกนเบิร์กสายชาแนนนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับแพะนมตัวเมียท้องนะครับ แพะนมตัวเมียท้องแล้วก็ทั้งมีทั้ง แพะนมที่พร้อมทับนะครับ สายชาแนนสายชามี่ชาแนนแล้วก็สายทอกเกนเบิร์กนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อมาที่ช่อง สองช่องทางนะครับ แต่ว่าสะดวกก็คือช่อง Facebook นะครับ กานต์ แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม ก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ เพื่อนๆที่สอบถามราคาแพะนะครับ โดยรวมทั้งหมดนะครับ ราคาแพะ การตั้งกลุ่ม การ ที่สอบถามราคาแพะ การสอบถามราคาตลาดนัดแพะ เยี่ยมชมกลุ่มต่างๆ ที่พี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถาม แล้วผมก็แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ น้องออโต้ครับเนี่ยน้องออโต้น้องออโต้ครับ Toggenburg ชามี่ครับเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย ตอนนี้ Toggenburg ชามี่นะครับ พ่อเป็นชามี่แม่เป็น Toggenburg นะครับตอนนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องกานต์ แสงทองมีเดีย Channel นะครับ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจ แล้วก็ยังติดตามข่าว ภารกิจของเราอยู่นะครับ นี่ครับน้องออโต้อายุแค่เดือนกว่าๆเอง น้องลูลูลาล่า วันนี้อิ่มกันแล้วนะครับ พ่อพันธุ์พี่น้องที่สอบถาม แม่พันธุ์แพะนมเข้ามานะครับก็โทรสอบถามผมโดยตรงก็ได้นะครับหรือว่า inbox มาทางช่องกานต์ แสงทองมีเดีย Channel นะครับ สำหรับแพะนม ชามี่ชาแนนนะครับแม่พันธุ์พร้อมทับนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ติดต่อกันเข้ามาได้หรือว่าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี ที่สอบถามตลาดนัดแพะอำเภอเอราวัณนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ อ่าเป็นช่วง ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะนำบรรยากาศดีๆ นำบรรยากาศของการ บรรยากาศมาให้ชมให้ผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับในโอกาสหน้า แล้วก็ทั้งพี่น้องที่ สอบถามวันเวลาเดี๋ยวผมก็จะเรียนให้ท่านให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับนัดแพะนัดใหญ่อีกนัดหนึ่งของจังหวัดเลยของเรา กลุ่มเท่าที่ผมทราบรายละเอียดเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มแพะ กลุ่มแพะที่เกิดขึ้นมากมายในช่วง หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับการตั้งกลุ่มแพะในแต่ละจังหวัด ก็มีทั้งเบอร์โทร นะครับ มีทั้งเบอร์โทรผู้ที่สนใจที่จะเก็บแพะต่างจังหวัด แล้วก็ ท่านที่สอบถามเรื่องของการตั้งกลุ่มบ้าง พี่น้องที่สอบถามเบอร์โทรนะครับในแต่ละ อำเภอแต่ละจังหวัดตามพื้นที่ที่ท่านอยู่นั้นนะครับผมจะเรียนให้ทราบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อำเภอไหนบ้างที่มีการตั้งกลุ่มแล้วก็จะมีข่าวแพะให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับในแต่ละอำเภอ บางจังหวัดนะครับซึ่งราคาแพะนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าแต่แต่ละอำเภอนั้นมีอำเภอไหนบ้าง จังหวัดไหนบ้างที่มีราคาชัดเจนตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวก็จะแจ้งเรียนให้ท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะครับ พอทอเกนเบิร์กนะครับวันนี้ก็ถ่ายสักนิดหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจ แล้วก็อยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับท่านที่สนใจวันนี้ถ่ายให้ดูชมนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับนี่ครับ วันนี้อ่ะ เปลือกสับปะรด นะครับเปลือกสับปะรดฝาน เปลือกก็จะชิ้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับเคี้ยวยากนิดนึง บรรยากาศอาหารเย็นนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย วันนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทางเอราวัณด้วยนะครับที่ ติดตามคลิปให้เราแล้วก็ทั้ง พี่น้องที่สอบถามรายละเอียดนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกลุ่มแพะแกะเอราวัณ เราก็ถ่ายให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับสำหรับ บรรยากาศใน กลุ่มแพะแกะเอราวัณนะครับซึ่งผมไม่ได้เรียนรายละเอียดอะไรชัดเจนมากมายนะครับแต่ว่าก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆที่เรามีโอกาสได้ไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ทั่วประเทศได้ชมกัน นะครับ ราคา เอฟ ซี บางท่านก็ มีทั้ง หลายๆการแสดงความคิดเห็นนะครับที่มีคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับทางช่อง YouTube ก็จะมีรายละเอียด ต่างๆตามที่ เอฟ ซี ในแต่ละแต่ละจังหวัดนะครับที่เราได้ เรียนไปว่ามีจังหวัดไหนบ้าง แล้วก็จะมีความแสดงแสดงความรู้สึกแสดงความ ความคิดเห็นต่างๆนะครับใต้คลิปนะครับทางช่อง YouTube ด้วยนะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วย นะครับส่วนหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี ที่เพื่อนๆชาว YouTube ด้วยกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามข่าวเรื่องของนัดแพะนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel สำหรับ ช่วงเย็นวันนี้นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้พบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้า สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ